สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ YouTube Channel ไพ่ยิปซีนครปฐมแอ๊ฟ นัฏฐ์ฌานันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ อี พี นี้นะคะก็เป็น Pick a Deck เลือกกองการ์ดทำนายดวงกันเหมือนเดิมเลยนะคะ กับหัวข้อ Pick a Deck ที่มีชื่อว่าจากจากวันนี้ไปจนถึง สาม เดือนข้างหน้าก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้ที่เรามาดูกันนะคะ สามสิบ กันยายน หกหก จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวา หกหก สิ้นสิ้นปีนี้ มีถ้าถ้าสมมุติว่าคุณที่เข้ามาดูเนี่ยลองลองซื้อหวยซื้อล็อตเตอรี่ดูเนี่ย ลองเสี่ยงโชคดูจะมีโอกาสถูกรางวัลไหมกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างนะคะค่ะคลิปนี้ก็จะมาให้คำตอบกับคุณนะคะค่ะเหมาะสำหรับนักเสี่ยงโชคต่างๆมากมายก่ายกองหรือคนที่ไม่เคยเสี่ยงโชคเลยอะมาเอ้ยลองซื้อหวยดูดิจะถูกป่ะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะค่ะโอเคค่ะสามเดือนนะคะวันนี้เป็นสามเดือนอ่ะโอเค ก็กติกาเหมือนเดิมเลยให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้หลับตานะคะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือจากนั้นให้ท่านนึกถึงหัวข้อที่แอปตั้งไว้นั่นก็คือ อ่ะวันนี้ไปสามเดือนหรือวันนี้ที่เรามาดูเลยเนี่ย จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาหกหกสิ้นสิ้นปีเนี่ยมีเกณฑ์ถูกหวยไหมหมายหมายความว่าถ้าถ้าเราลองลองซื้อดูอะซื้อลอตเตอรี่แทงหวยอะไรอย่างเงี้ยหวยลาวหวยเวียดนามหวยไทยอะไรก็ได้ อะลองลองเสี่ยงดูอะช่วงสามเดือนข้างหน้าเนี้ยมีโอกาสถูกไหมยังไงบ้างนะคะเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วลืมตาขึ้นมาจะพบกับกองการ์ดทั้งหมดสามกองสามสีด้วยกันนะคะกองแรกคือน้ำเงิน กองที่สองเหลืองและกองสุดท้ายกองที่สามสีดำนะคะให้ท่านเลือกมาหนึ่งกองหนึ่งสีที่ท่านรู้สึกถูกใจถูกชะตาคุณนะคะเลือกมาหนึ่งกองแล้วไปฟังคำทำนายท้ายคลิปกันได้เลยนะคะเดี๋ยวแอปจะทำ time stamp ไว้ให้ท่านกดเข้าไปฟังคำตอบที่ใต้คลิปนะคะโอเคค่ะแอปจะให้เวลาทุกท่านราวๆหนึ่งนาทีในการตั้งจิตอธิษฐานและเลือกกองการ์ดกองสีที่ท่านถูกชะตาแล้วไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะโอเคค่ะหนึ่งนาทีเริ่มตั้งจิตเลยค่ะ โอเคค่ะ แอปหวังว่าทุกท่านน่าจะเลือกกองการ์ด เลือกสีที่ถูกใจกันได้แล้วนะคะ แอปจะเริ่มเริ่มกองแรกเลยนะคะ กองสีน้ำเงินเดี๋ยวขอเก็บที่เหลือออกไปก่อนนะคะ อ่ะ กองสีน้ำเงินมาดูกันเลยค่ะ ภายในสามเดือนข้างหน้าจากนี้ไปวันนี้ที่ดู สามสิบ กันยาหกหก จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาหกหก ถึงสิ้นปีเนี้ย ถ้า ถ้าคุณกองน้ำเงินลอง ลองซื้อลอตเตอรี่ ลองเสี่ยงโชค ซื้อหวยไทย ลาว ลาวเวียดนามอะไรก็ตามอะ อ่ะ เป็น feel feel หวยหวยอะ จะมีโอกาสถูกไหมมาดูกันเลยค่ะ ใบแรกได้ Devil ค่ะ Temperance ค่ะ เก้าถ้วยค่ะ Knight เหรียญค่ะ สองเหรียญ คิงดาบ อ่ะ สำหรับกองกองน้ำเงินนะคะ เขาเขาบอกว่าสำหรับคนกองน้ำเงินมีมีดวงถูกอยู่ค่ะ แต่แต่ต้องซื้อแบบเป็น feel ที่ว่าไม่ได้ตั้งใจมากอ่ะ อืม เป็น feel แบบไม่ไม่ได้มีความคาดหวังมากเกินไปอ่ะ เหมือนซื้อแบบขำๆสนุกสนุกแบบอารมณ์เหมือนแบบ เนี่ยฉันฉันไปจอดรถปั๊มน้ำมันนะ แล้วตามปั๊มน้ำมันมันก็จะมีพวกร้านร้านขายแบบข้าวเหนียวไก่ทอดข้างๆจะมีแผงลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็น feel ว่าเราเดินทางไกลไปนั่นไปนี่ไปเที่ยว แล้วแบบตามร้านของกินตามปั๊มน้ำมันข้างทางมันก็จะมีพวกแผงขายหวยขายลอตเตอรี่ เราก็ลองซื้อสักสักใบเล่นๆดูอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเกิดเป็น feel แบบไม่คาดหวังอย่างเงี้ยจะถูกจะมีโอกาสถูกแต่ถ้าเป็น feel แบบว่าอุ๊ยกูตั้งใจมาก เนี่ยกูจะแทงงวดนี้นะ บนล่างโต๊ดหนักอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยถูก ถ้าคาดหวังมากจะดูปิ๋วอะ ดูแห้ว ดูนก ดูแบบชั่ว แต่ถ้าเกิดไปซื้อใน feel แบบ อ่า ฉันมา ฉันเดินทางมาเที่ยวทริปนี้ แล้ว แล้วรถบัสมันจอดให้ฉันลงไปเข้าห้องน้ำในปั๊ม แล้วมันมีแผงลอตเตอรี่ขาย อ่ะ ซื้อซะหน่อย เพราะว่าแวะเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยจะถูก อย่างเงี้ยจะมีโอกาสถูก แบบ แบบถูกแบบเหมือนชิลๆอ่ะ แบบอารมณ์เหมือนไม่ได้คาด ไม่ได้คาดฝัน ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้ตั้งใจอารมณ์เนี้ย หรือไม่คุณกองน้ำเงินเหมือนเป็นฟีลแบบว่า เฮ้ย ฉันขับ ฉันขับรถเล่น อ่ะ ขี่รถเล่นแล้วแบบเพลินๆไปกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็น อ่ะ มีลอตเตอรี่ขายแถวนั้นพอดี อ่ะ ลองซื้อเล่นสักใบหนึ่ง ลองเสี่ยงดูอย่างเงี้ย มีโอกาสถูก นะคะ เนี่ยมันจะเป็นฟีลนี้ แต่ถ้าเกิดเราดูตั้งใจมากเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะ ฉันจะออกจากบ้านไปแผงเลยอ่ะ ฉันจะไปซื้อลอตเตอรี่เลย ฉันตั้งใจจริงๆนะทุกคน อย่างเงี้ยจะไม่ถูกค่ะ อารมณ์เหมือนแบบ เธอต้องไม่คาดหวังนะ กองน้ำเงินเธอจะถูกนะ แต่ถ้าเธอคาดหวังหนัก เธอจะยิ่ง ยิ่งไม่ถูกใหญ่เลยนะคะ อันนี้คือคำตอบของกองน้ำเงินนะคะ จะเป็นฟีลนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็มาดูคำแนะนำจากไพ่เกี่ยวกับประเด็นโชคลาภหวย การเสี่ยงโชคช่วงสามเดือนเป็นยังไงสำหรับคนกองน้ำเงินนะคะ เหมือนไพ่จะสื่ออะไรจะบอกอะไรบ้างเพิ่มเติมมาดูกันค่ะ Justice นะคะ กงล้อโชคชะตา ห้าไม้เท้า Chariot คิงดาบ สิบไม้ อ่า สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมของคนกองน้ำเงินเกี่ยวกับประเด็นโชคลาภหวยอะไรพวกเนี้ยช่วงสามเดือน เขาบอกว่าถ้าถ้าสมมุติคุณกองน้ำเงินจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อ่ะหนึ่ง หนึ่งเลยนะ เงื่อนไขที่หนึ่งไม่ต้องไปซื้อตามคนอื่น สมมุติว่า เพื่อนๆเราอ่ะ เพื่อนๆร่วมงานเนี่ย มัน มันเล่น เล่น สมมุติว่าเล่นเลขนี้กันนะ โอ้โห ซื้อตามอะไรกันใหญ่เลย คุณอย่าไปหลวมตัวซื้อตามนะ คุณจะแบบ คุณจะไม่ถูกหรือคุณจะทำให้ ให้กลุ่มเนี่ยไม่ถูกไปด้วย เหมือนคุณจะไปขัดลาภเขา แล้วเขาก็ขัดลาภคุณไปในตัว อ่ะ ประมาณนี้ก็คือห้ามซื้อตามตามคนกลุ่มเยอะๆอะที่เขาแบบไปได้เลขเด็ดมาแล้ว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 เขาเขาเล่นกันถูกบ่อยแล้วคุณจะไปซื้อตามอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าวันงวดนั้นจะไม่ถูกกันไปเลยทั้งอีกลุ่มเนี้ยกับตัวคุณก็ไม่ถูก สองก็คือ เวลาซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเก็บเงียบเลยไม่ต้องไปบอกใคร ไม่ต้องไปโพสต์ลงเฟซฉันซื้อหวยนะอย่างเงี้ยไม่ต้องไปถ่ายรูปบอกใครเก็บไว้กับตัวเงียบๆไม่ต้องไปบอกใครประเด็นเงื่อนไขที่สามก็คือ ถ้าจะซื้อซื้อเลขที่แบบว่าอ่ะหนึ่งต้องเป็นเลข เป็นเลขที่ออฟฟิศอะเลขที่สำนักงานที่เราทำงานนะคะ ส- สมมติว่าเรา ออฟฟิศเรามีมีเลขที่นี้ตืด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  อย่างเงี้ยอ่ะเราลองซื้อเลขเลขที่ออฟฟิศ นะคะหรือซื้อเลขเลขที่เลขทะเบียนรถเรา แต่ไม่ควรซื้อเลขที่บ้านนะต้องซื้อเลขที่สำนักงานหรือเลขโรงงานที่เราทำออฟฟิศที่เราทำหรือไม่ก็ซื้อเลขรถทะเบียนรถเป็นทะเบียนรถตัวเราเองหรือเป็นทะเบียนรถพ่อหรือเป็นทะเบียนรถแฟนก็ได้จะดีแต่แต่ไม่ควรซื้อทะเบียนรถแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ควรควรจะซื้อของตัวเอง กับของสมาชิกในบ้านที่เป็นผู้ชายอาจจะเป็นรถแฟนรถพ่อรถลุงอะไรก็ได้ที่เป็นแนวผู้ชายอ่ะอืม จะดีนะคะก็จะราวๆนี้ที่เขาแนะนำมานะคะโอเคค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นกองน้ำเงินนะจ๊ะ ต่อไปกองเหลืองจ้า กองสีเหลืองคะหัวข้อในวันนี้คือ จากวันนี้ไปที่เรามาดูอะสามสิบกันยาหกหกวันเนี้ยอะจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาหกหกสิ้นปีเนี้ยถ้าถ้าคุณกองเหลือง ลองเสี่ยงโชคดูลองซื้อลอตเตอรี่เล่นหวยอะไรเงี้ยหวยไทยหวยลาวเวียดนามอะไรก็ได้อะ ประมาณว่าเกี่ยวกับหวยหวยเนี่ยมีโอกาสถูกไหมมาดูกันช่วงวันนี้ไปสามเดือนอะถึงสิ้นปีเนี่ย อ่าเด็กไม้นะคะ คิงถ้วย สิบดาบ The Fool Emperor ห้าถ้วย โอเค สำหรับคนกองเหลือง คนกองเหลืองมีโอกาสถูกไหม ไม่มี ไม่มี ไพ่ขึ้นบอกว่าไม่มีเลย ขอโทษจริงๆ มันขึ้นว่าไม่มีอ่ะ มันขึ้นเหมือนเป็นฟีลประมาณว่า ช่วง ช่วงวันนี้ไปสามเดือนเหมาะที่จะแบบใช้ชีวิต แบบไม่ต้องเสี่ยงโชคจะดีที่สุด เพราะพอเสี่ยงแล้วมันไม่ได้อ่ะ มันเหมือนกองเหลืองเป็นกองที่เหมาะกับ ทำงานกินเที่ยวเล่นมีความสุขกับชีวิตเรื่อยเปื่อยสนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย คือชีวิตปกติอะดี เรื่องงานเงินความรักอะไรหรือความสุขส่วนตัวดี แต่อย่าไปเสี่ยงโชคนะ ช่วงสามเดือนมีโอกาสไม่ถูกสูง เพราะว่าเนี่ย ไพ่ขึ้นว่าพอลองเสี่ยงดูไม่ว่าจะตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตามหรือ หรือแบบอ่ะลองดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะผิดหวัง มันจะมีโอกาสไม่ถูกสูง ประมาณว่าก็ไม่ควรเล่นอะ ช่วง ช่วงสามเดือนข้างหน้า อันเนี้ยคือมัน มันไม่ขึ้นให้เลยอะ ต้องขอโทษจริงๆ มันไม่ขึ้นเลยอะ โอเค ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่กันว่าไพ่จะแนะนำอะไรคนกองเหลืองเกี่ยวกับประเด็นหวยเสี่ยงโชค โชคลาภช่วงสามเดือนนี้นะคะ มาดูกันค่ะ สิบดาบ เนี่ยมันขึ้นซ้ำอะ สิบเหรียญ Temperance สิบถ้วย เก้าถ้วย Emperor แอป แอปขอขยายสิบดาบหน่อยค่ะ สิบดาบเป็น The Star คน คนกองเหลืองสมมุติว่า ถ้าคุณอยากจะลองเสี่ยงโชค อยากลองซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่อะไรจริงๆอ่ะ ของคุณน่ะ ต้องเอาเลข ถ้าอยาก อยากลองเสี่ยงจริงๆ สมมุติ อยากลองดูช่วงสามเดือนเนี้ย โอกาสถูกมีแต่ต้องเป็นเลขที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย มันต้องเป็นฟีลเหมือนกับ ยังไงอะ อะ สมมุติคุณ คุณเดินทางไกล คุณ คุณขับรถ ขี่รถ อะไรอยู่ก็ได้อะ ตามท้องถนนใช่ป่ะ แล้ว แล้วสมมุติว่า มัน มันมีสถานการณ์เกิดอุบัติเหตุระหว่างที่คุณสัญจรอยู่อะ ถ้าสมมติสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้เป็นบางพลังงานนะ คุณลองดูเลขทะเบียนรถเขา ไม่ว่าคนนั้นอาจจะแค่บาดเจ็บเฉยๆหรือเป็นหนักเป็นเบาไงก็ตามคุณลองซื้อเลขทะเบียนเขาอะ เลขทะเบียนรถเขาที่เกิดอุบัติเหตุสมมติว่าคุณขับรถอยู่แล้วแบบอ้าวมันมีอุบัติเหตุตรงนี้เหมือนมีตำรวจตำรวจมาอาจจะเป็นหนักเป็นเยอะเป็นน้อยไงก็ตามแต่คุณลองสังเกตเลขทะเบียนเขาที่เขาได้รับอุบัติเหตุอะคุณลองเอาเลขทะเบียนเนี้ยไป ไปไปซื้อหวยดูแต่ก่อนซื้ออะคุณต้องไปทำบุญก่อนคุณต้องแบบว่าอะ ไปทำบุญ ใส่บาตรหรือปล่อยปลาหรืออะไรก็ได้ที่เป็นการทำบุญน่ะคุณอุทิศให้กับ เจ้าของเลขทะเบียนรถเหมือนคนที่ได้รับอุบัติเหตุอะบอกว่าขอให้เขาปลอดภัยนั่นนู่นนี่เสร็จแล้วคุณลองไปซื้อคุณมีโอกาสถูกอยู่นะอ่ะมันเป็นมันเป็นวิธีวิธีบอกโชคลาภอย่างหนึ่งแต่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปตามท้องถนนแล้วคุณไม่ได้เจออุบัติเหตุจากจากใครเลยก็ก็แสดงว่าไม่ต้องซื้ออ่ะมันมันต้องแล้วแต่คนจริงๆอ่ะ เออประมาณเนี้ยค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองเหลืองค่ะมันแล้วแต่คนถ้าพลังงานไหนไม่ได้เจออุบัติเหตุตามท้องถนน ก็ก็แสดงว่าคุณก็ก็ก็มีโชคลาภจากงานเงินจากการทำงานชีวิตของคุณมีความสุขจากความรักปกติแต่อาจจะไม่มีโชคหวย แต่ถ้าเกิดคุณคุณขับรถขับราแล้วไปเจออย่างที่แอปบอกอะอุบัติเหตุอะไรโดยบังเอิญซึ่งเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะสำหรับคนที่มาเลือกกองเหลืองจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยจะคนที่มาเลือกกองเหลืองมีโอกาส เจออุบัติเหตุตามท้องถนนที่ที่ไม่ใช่ตัวเราเจอนะหมายถึงว่าเจอของคนอื่นอ่ะเออเราลองเราลองทำลองสังเกตทะเบียนรถเขาแล้วก็ไปทำบุญให้เขาก่อนให้ไม่ว่าเขาจะเป็นหนักเป็นน้อยเป็นเบา ไปทำบุญให้เจ้าของรถที่เขาเจออุบัติเหตุแล้วเราไปซื้อ ไปอธิษฐานว่าขอให้เราถูกหวยจากเลขรถเขานะอะไรเงี้ยอ่ะเนี่ยคุณจะถูกแต่ถ้าใครไม่เจออุบัติเหตุก็ใช้ชีวิตปกติก็มีความสุขดีค่ะประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะนี่คือคำตอบของคนกองเหลืองนะจ๊ะ อ่ะกองสุดท้ายกองสีดำจ้า กองสีดำค่ะหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ จากวันนี้ไปอ่ะที่เรามาดูคลิปสามสิบแอปทำตั้งแต่สามสิบกันยาหกหกจนถึง สามสิบเอ็ดธันวาคมหกหกสิ้นปีนะคุณกองสีดำอ่ะถ้าลองซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ลองเสี่ยงโชค ดูอ่ะหวยไทยหวยลาวหวยรัฐบาลเวียดนามอะไรก็ตาม คุณจะมีโอกาสถูกหวยไหมช่วงวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี้ยสามเดือนข้างหน้าเนี้ยมาดูกันเลยค่ะ ใบแรกเลยหนึ่งดาบค่ะ ไนท์ไม้ ควีนถ้วย เก้าไม้ สองไม้ แปดไม้ แอป แอปขอขยายเก้าไม้หน่อยค่ะ เก้าไม้เป็น Empress ขอขยายหนึ่งดาบค่ะ Magician เอ่อ สำหรับ คนกองสีดำ คือไพ่เขาบอกมาในลักษณะที่ว่า กองกองเนี้ย กองสีดำถ้าจะถูกหวยรวยเบอร์ ซื้อลอตเตอรี่หรือถูกหวยช่วงสามเดือนข้างหน้าเนี้ย มัน มันจะไม่ได้เกิดจากความบังเอิญที่เราซื้อเราเล่นแล้วเราถูก ด้วยตัวเองอะ แต่มันมาจากการที่คุณตั้งใจอยากจะถูกหวยจริงๆ แล้วคุณไปมูเตลูเหมือนประมาณว่าไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณเนี้ย คุณถึงจะถูกอะ ไม่ ไม่ใช่อยู่ๆทะเลอะทะล่าเดินไปแผงซื้อเลย หรือเล่นตามคนอื่นแล้วถูกไม่ใช่นะ เหมือนคุณจะต้องมีเป้าหมายว่าอยากถูกจริงๆ แล้วคุณแบบไป ไป ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรก็ได้อะ หรือ หรือ หรือคุณอาจจะต้องฝันอะไรบางอย่างก่อน มีลางสังหรณ์ว่าฝันว่าเหมือนจะถูกหวยแล้วคุณไปซื้ออะอย่างเงี้ยจะถูก เป็นลักษณะต้องมีสื่อกลาง มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ บางคนแบบฝัน เฮ้ย ฝันก่อนวันหวยออก แล้ว แล้วแบบมีความรู้สึกว่าเนี่ย เออ เออ แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคลาภอะไรอย่างเงี้ย คุณถึงไปซื้อแล้วถูกได้ แต่บางพลังงานถ้าไม่ได้ฝันหาอะไรเลยอะ เหมือนแบบ เฮ้ย อยากเล่นว่ะ อยากเล่นว่ะ อย่างเงี้ยจะไม่ถูกนะ จะแบบทะเลอะทะล่าซื้ออย่างเงี้ยจะไม่ถูก อยู่ๆก็ซื้อ อยู่ๆก็ซื้ออย่างเงี้ยจะไม่ถูก มันต้องมีการมีฟีลแบบสื่อ สื่อสัมผัสวิญญาณแบบว่า ผีมาเข้าฝันบอกหวย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เราอะไรอย่างเงี้ย ไปเสี่ยงเซียมซี ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วขอไปไหว้พระทำบุญแล้วก็จะมีเซียมซีใช่ป่ะ เออ แล้วก็ไปเสี่ยงดู ไปซื้ออย่างเงี้ย มันต้องมาจากเรื่องพวกเนี้ยเป็นหลักอะ ไม่ใช่อยู่ๆไปซื้อเลยอย่างเงี้ย จะ จะ จะเฉยๆอะ ก็จะชวดไปตามระเบียบ เหมือนต้องมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนเราต้องตั้งใจที่จะไปขอหวยจากที่เนี้ย เออ อย่างเงี้ย เนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยให้หวยแม่นต้องเป็น feel สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ หรือเป็นวัดเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อะเป็นเทพองค์นี้อะแล้วคุณก็ลองไปดูไปไปเสี่ยงเซียมซีแล้วได้มาอะแล้วก็ไปซื้ออย่างเงี้ยอาจจะได้ หรือหรือไปขอท่านให้ท่านมาเข้าฝันบอกหวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราฝันแล้วเราไปซื้ออะได้มันต้องมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพหรือเรื่องลี้ลับเป็นสื่อกลางให้เราซื้ออะเราถึงจะถูกแต่ถ้าเกิดอยู่ๆไปซื้อเอง ไม่ถูกอะค่ะก็ดูเหมือนซื้อแล้วเสียเงินฟรีประมาณเนี้ยค่ะ อ่ะ ทีนี้ มาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะว่าไพ่จะแนะนำอะไรคนกองสีดำเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นโชคลาภหวย สามเดือนข้างหน้าเนี่ยเขาจะบอกอะไรเพิ่มเติมมาดูกันค่ะ ใบแรกพระสังฆราชนี่ไงจริงด้วย หกถ้วย เจ็ดดาบ Justice Devil โอ้อันนี้ชัดเจนเขาขยายคนกองสีดำมาชัดเจนมากว่าถ้าอยากจะถูกช่วงสามเดือนข้างหน้า ต้องต้องขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาหรือหรือดวงวิญญาณลี้ลับอะไรบางอย่างที่คุณตั้งใจไปบนบานศาลกล่าวตั้งใจไปขอพรท่านแล้วท่านให้อ่ะถ้าซื้อเองไม่ถูกแน่นอนชัวร์มันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับ แบบเนี้ย ลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณไปขอไปบนบานมันถึงจะได้อะค่ะถ้าซื้อเองไม่ถูกแน่นอนชัวร์นะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองดำนะคะ โอเคค่ะแอปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับฟังรับชมกันจนจบคลิปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้มีความสุขสมหวังในทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเงินทองความสุขขอให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างต่อเนื่องมั่นคงไม่ขาดสายและตลอดชีวิตของทุกท่านเลยนะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ